โอ้ย
อย่าว่านะ บ่นึกว่าสิเบิดคำ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เจอโอ้เมื่อดำคือเก่าแล้วครับผมกับเมียน้องไอ้บ้าครับมื้อนี้พามาหาอยู่หากินครับผมมื้อนี้จัดเมนูลูกชิ้นยักษ์ครับผมหลังจากกินไส้กรอกยักษ์ไปแล้วครับผมมึงดีครับผมเฮ้ยบักใหญ่เลยครับผมดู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 มึงนะครับเฮ้ยมึงที่ก็ก็ปั่นแม่น้องไอ้บ้าผมใหญ่บ่ใหญ่ครับผม วันคนละก่อนมันสิอยู่ล่ะครับมาผม พี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีครับผมหนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับผมพี่น้องทางประเทศลาวครับผมสาวประเทศลาวมากินกับโอเมื่อน้ำแซ่บครับผมมื้อนี้เอ้าบ่เว้าหลายครับผมส้มเขียวพี่น้องนะจัดเลยครับเอาจัดไปหน่อยป่ะ เฮ้
โอ้ป๊าด
ย เอา จัดเลยครับผม มือหยิบมือหยุ่มเลยครับผมนี่ โอ
อ้ืม
ย ลูกชิ้นหมูครับอันนี้ สุดยอดเลยแหละครับพี่เอา เอาเลยเอาเลยครับ หยิบไปเลยแตง อุ้ย มันกันนะ มือที่เลยครับผมพี่น้องคำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โอ้ โถ
อย่าว่านะบ่นึกว่าสิเบิดคำ
อืม
บ่เบิดเลย
อืม
อืม
เอาร้อนพี่ครับ อ๋อมันข้าวเหนียวพี่ กินข้าวเหนียวลูกชิ้นครับผม แซ่บเลย แซ่บครับพี่น้องแซ่บ อืมจำว่าเขาใหญ่ครับ เออ อืม
อืม
เอาลูกชิ้นครับ อืม
โอ้ ยำได้บ่บัดนี้
อืม
ตำด้วยบักแตง อืม เข้ากันนะ
โอ้สุดยอดหลายครับ คำไหนคำนั้นครับคำเขาแต่ จำเบะ อืม
อืม
อืม โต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 อืม เออครับ อืม
โอ้
อืม สุดยอด คำเขาครับ
กรอบกรอบมากได้กรอบมาก
คำเนี่ยตาสวยไปเลย
อืม
อืม อืม สุดยอดอีครับพี่น้องเอ้ย อืม มึงเลือกหนาผมใหญ่เป็นไงครับ โอ้ย สุดยอดเลยลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นยักษ์ครับ อู้ นี่ครับ
เอา ให้ไปเลย อืม
อืม อืม
อยู่ท้องเลยลูกเดียว
สุดยอดเลยครับพี่น้อง เรื่องไหน
อิ่ม
อิ่มเหรอ
แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ ก็สิบ่อยากลูกชิ้นอีกเป็นเดือนเหรอคือทีนี้ หาเขาคำใหญ่เลยเหรอโบโบ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดครับผม เอานี่ก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เขามาให้กำลังใจมา ไอ้ให้กำลังใจโอเมืองดำครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้แล้วครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าหาแนวกินแซ่บครับมาสู่กินที่เรานะครับผมเดี๋ยวหาเมนูคิดเมนูครับผมมากินเมนูอย่างดีครับมื้ออื่นครับ มื้อนี้ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับผมแซ่บอีหลี <laughs>